สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเมื่อเราทำ ฟอร์มหลาย ๆ ฟอร์มนะครับ แล้วก็ลิงก์ชีตหลาย ๆ ชีตนะครับ ถ้ามันเป็นออกมาเป็นฟอร์มเป็นชีตหลาย ๆ อันเป็นจำนวนมาก ๆ นะครับ คนที่เป็นแอดมิน คนที่เป็นผู้ทำระบบเนี่ย มันจะดูได้ยากนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าชีตหลาย ๆ ฟอร์ม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการรวมชีตนะครับ เพราะว่าเราลิงก์ตัว Google Form มาที่ตัว Google Sheet แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดมันจะอยู่ที่ Google Sheet เราก็จะดึงรายละเอียดของ Google Sheet ไม่ว่าจะทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ เราจะลิงก์ออกมาให้เหลือชีตเดียว โดยที่จะแยกเป็นส่วนๆว่า สมมุติเราใช้หน่วยงาน A หน่วยงาน B หน่วยงาน C นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ เราก็เอามารวมในชีตเดียว ก็คือจะไม่เอาข้อมูลแต่ละหน่วยงานมารวมกัน แต่จะทำให้อยู่ในชีตเดียวนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ สิ่งที่เราได้เตรียมกันไว้ตั้งแต่วิดีโอก่อนๆก็คือตัวชีตที่เราทำกันไว้หลาย ๆ อันในวิดีโอที่ทำสำเนาของตัวฟอร์มไว้หลาย ๆ อันนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวชีตที่เราเก็บข้อมูลมีหลาย ๆ อันด้วยนะครับ ก็อย่างที่เรา ทำกันไว้ก็จะมีที่ผมทำไว้นะฮะก็จะมี RiD Finity 1 RiD Finity 2 แล้วก็ RiD Finity 3 ซึ่งแต่ละอันได้มีการส่งข้อมูลฟอร์มมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ทั้ง RiD Finity 1 RiD Finity 2 แล้วก็ RiD Finity 3 นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว โค้ดนะครับตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีให้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือใช้งานได้เลยครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ก็คือเราไปที่ตัว กดชีตหน้าเปล่านะครับ แล้วก็กดตรงบวกนะครับ เพิ่มทำชีตใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เพื่อที่เราจะเอา RiD Finity 1 RiD Finity 2 RiD Finity 3 เข้ามารวมกันอยู่ในชีตเดียวนะครับ พอเราได้ Spreadsheet มาก็คือตรงนี้ครับเราตั้งชื่อไปเลยครับ ผมตั้งเป็นรวม RiD Finity แล้วกันนะครับ นี่ครับผมตั้งว่ารวม RiD Finity นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆจะเห็นครับตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าแผ่นที่1นะครับ ผมกดบวกไปครับ มันก็จะขึ้นแผ่นที่2มา แล้วก็กดบวกครับ มันก็จะขึ้นแผ่นที่3ครับ ตรงนี้ครับผมขออนุญาต Copy ชื่อแล้วกันผมขี้เกียจพิมพ์ มาตรงแผ่นที่1ครับผมคลิกขวาครับผมแล้วก็เลือกคำว่าเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ Ctrl V ไปครับ อันแรกผมใช้เป็น RiD Finity 1ครับผม อันที่2ครับคลิกขวาครับ เลือกคำว่าเปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็ใช้เป็น RiD Finity 2ครับ อันที่3ก็เป็น RiD Finity 3ครับ คลิกขวาเลือกเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ Ctrl V วางไปแล้วก็ใช้ RiD Finity 3ครับผม ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 3 อันนะครับของ RiD Finity 1 2 และ 3 ครับ ส่วนเราจะดึงข้อมูลจากชีตต่างๆ เข้ามาให้อยู่ในตัวชีตชีตเดียวจะทำยังไงก็คือ เราเข้าไปที่ RiD Finity 1 อันนี้นะฮะแล้วเราก็ไปที่ตัวโค้ดที่ผมให้ไว้นะครับ ตัวนี้ ทำการ Copy เลยครับ คัดลอกมาเก็บอันนี้ไปแล้วไม่ได้ใช้ละ แล้วก็เลือกมาช่องที่1นะครับผมกดไปที่ A1 ครับ A1 ตัวนี้นะครับช่องที่1กด double click ครับผมแล้วก็วางไปครับ ซึ่งตรงที่เราจะต้องแก้ครับเรามีทั้งหมดอยู่3จุดหลักๆนะครับ จุดแรกก็คือเราไปที่ตัวชีทที่ชื่อ list ที่1ครับ ทำแบบเดียวกับการส่งไลน์ก็คือก๊อปที่อยู่ของ ตัวชีตนะครับก๊อปที่อยู่ของตัวชีตนะครับเข้าไปครับก๊อปปี้ตัวนี้ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับตรงนี้ครับตรงฟันหนูตรงเนี้ยที่อยู่ในฟันหนูเนี่ยเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเป็นที่อยู่ของเรานะครับ Ctrl V นะครับ แล้วเราก็มาดูจุดที่2ก็คือดูที่ตรงนี้ครับมันชื่อว่าอะไรชื่อว่าตรงนี้ครับการตอบแบบฟอร์มที่1เราคลิกเปลี่ยนชื่อครับผม แล้วคัดลอกชื่อมันมาเรา Copy มาแล้วใช่ไหมเราก็มาวางตรงนี้ครับการตอบแบบฟอร์ม1ครับผมซึ่งมันก็เหมือนกันกับที่เรา Copy มาเมื่อกี้ ส่วนอันที่3นะครับที่เราต้องแก้ก็คือตรงนี้ครับเราดูครับว่าตรงนี้ครับ A ถึงเท่าไหร่ครับถึง F นะครับตรงนี้ A B C D E F นะครับถึง F ตรงนี้เราก็เลือกเป็น A1 ครับ A1 A1 ครับ A1 ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็น A1 ใช้พิมพ์ใหญ่ครับ A พิมพ์ใหญ่ A1 แล้วก็ F นะครับ F ส่วนตัวเลข50ล้านตัวนี้ ผมก็ใช้อันนี้ไปเลยเป็น50ล้านเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขบ่อยๆเพราะว่ามันจะรันยาวไปยัน50ล้านบรรทัดประมาณนั้น แล้วก็กด Enter มันก็ทำการโหลดนะครับมันก็ขึ้นแบบนี้มาให้ครับ เราก็มาจัดแต่งเอาครับ มาทำการจัดแต่งเอา ครับมันก็จะได้แบบนี้ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลตรงกับ RiD Finity 1 อันนี้ส่วนอันที่2อันที่3ทำยังไงก็คือทำแบบเดียวกันครับก็คือเข้ามาที่ RiD Finity 2 ตรงนี้ครับผม ผมขออนุญาตกลับไปที่1ก่อนเพื่อทำการ Copy นะครับกดไปที่ช่องที่1ครับตรงเวลาประทับตรงนี้กด Copy ไป กด Double Click ไปแล้วครับแล้วทำการ Copy ครับ Ctrl A Ctrl C ครับผม Copy มา แล้วก็มาเลือกฟอร์มที่2ครับผม RiD Finity 2 ตรงนี้ช่องเดียวกันครับช่องแรก Ctrl V ไปเลยครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เราก็มาที่คัดลอกที่อยู่ของตัวชีตครับผม เพื่อไปวาง มาวางตรงนี้ครับ ในฟันหนูครับ วางไปเลย แล้วก็มาดูชื่อครับ ชื่อเดียวกันเลยปล่อยมัน เราไม่ต้องแก้ แล้วก็ A1 ถึง F5 ใช่ครับเราทำแบบเดียวกันถ้าเกิดเพื่อนๆทำฟอร์มที่ไม่เหมือนกันเพื่อนๆต้องแก้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่อันนี้ผมทำเหมือนกันก็เลยใช้ได้เลยครับกด Enter ครับ มันก็ทำการดาวน์โหลด โอเคครับ แต่ถ้าเกิดบางอันนะครับ มันจะขึ้น Error แบบนี้ให้เรากดอนุญาตให้เข้าถึงครับผม มันก็ทำการโหลดเข้ามาครับผม แบบนี้ครับ ซึ่ง list ที่ 2 ผมได้ทำการส่งข้อมูลมา 2 อันนะครับ ครับ อันที่ 3 เราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เราก็ทำการเดี๋ยวผมขออนุญาต Copy นะครับ ตัวโค้ดนะครับ แล้วก็มาวางในช่อง A1 ของตัว RiD Finity 3 นะครับผม แล้วก็ไปที่ RiD Finity 3 ของไฟล์หลักนะครับ แล้วก็ Copy ที่อยู่ของตัว ไฟล์ชีต RiD Finity 3 มาครับ แล้วก็เอามาวางแบบนี้ ส่วนตัวการตอบฟอร์ม 1 นะครับ ก็ใช้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราดูแล้ว ตัวชื่อก็เป็นแบบฟอร์ม 1 เหมือนกันนะครับผม แล้ว ตัว A1 กับ F 50 ล้านก็ปล่อยมันครับ ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าผมใช้ฟอร์ม ซ้ำๆกันมานะครับ ไม่ได้แก้ไขอะไรจำนวนฟอร์มก็เท่าๆกันนะครับ ก็คือ A ถึง F นะครับ ไม่ได้มากกว่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆมากกว่านั้นก็ต้องการแก้ไขนะครับ แล้วทำการกด enter ครับผม ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้อีกแล้วเราก็ต้องทำการกดอนุญาตนะครับ กดเข้าไปตรงช่องที่ภาษาอังกฤษตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นคำว่าอนุญาต เราก็กดคำว่าอนุญาตเข้าไป มันก็จะทำการดึงข้อมูลมาให้เราครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับตัวไฟล์หลัก แล้วก็ถ้าเกิดมันมีการอัปเดตนะครับ สมมุติว่ามีการส่งฟอร์มเข้ามา แล้วตัวชีตมีการเก็บข้อมูล มันก็จะอัปเดตมาที่ตัวฟอร์มรวมตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปแก้ไขอะไร มันก็ดึงข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำฟอร์มหลาย ๆ ฟอร์มนะครับ แล้วก็อยากจะเข้าไปดูเราไม่จำเป็นต้องคลิกหลาย ๆ ไฟล์ที่จะเข้าไปดู เราคลิกเพียงแค่อันเดียวแล้วเราก็มาเลือกหัวข้อใต้ล่างตรง RiD Finity 1 RiD Finity 2 RiD Finity 3 ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็จะ ดูได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่แฟนเพจของ RiD Finity หรือแม้กระทั่ง Facebook ส่วนตัว หรือจะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคนแน่นอนครับ แล้ววิดีโอต่อไปผมก็จะมาทำทางเข้านะตัว QR code ซึ่งตอนนี้เรามี QR code อยู่ 3 อันในแต่ละฟอร์มนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเอาไปใช้จริงอะตัว QR code มันจะเยอะเกินไปแล้วเราจะงงครับว่า QR code อันไหนเป็นของอันไหน ซึ่งผมจะทำให้เป็น QR code เดียว และพอเราสแกนเข้าไปแล้วก็เราก็ไปเลือกหัวข้อเอาครับว่าเราจะไปตอบฟอร์มของหัวข้อไหน เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมกันได้ในคลิปหน้าครับผมสำหรับการลิงก์ตัว Google Sheet กับ Google Sheet ก็จะมีเท่านี้ครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอที่ได้ดูกันไป อาจจะมีเสียงปึงปังปึงปังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามีช่างมาซ่อมบ้านนะครับ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ในเรื่องของเสียงด้วยนะครับ แต่เรามาคุยกันในเรื่องของตัววิดีโอที่ผมได้ทำให้ดูกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ทางในคลิปวิดีโอ หรือแม้กระทั่งแฟนเพจ RiD Finity หรือแม้กระทั่ง Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่สำคัญนะครับมีช่อง TikTok ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูความติ๊งต้องของผมก็เข้าไปดูใน TikTok ได้นะครับ แล้วก็ ก็ถ้าเกิดวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดทั้งหมดให้กับช่อง RiD Finity ด้วยครับ แล้ววิดีโอหน้าผมจะมานำเสนออะไรก็ติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ